วันนี้เราจะทำมะขามคลุกเหมือนที่ขายในตลาดนะคะ อันนี้เป็นฝีมือแม่ทำให้ อันนี้ในเครื่องปรุงแม่มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนแม่จะใส่มีอะไรบ้างนะ
มีปลาฉลาดตำมุ่นตำมุ่น
ปลาฉลาดคือปลา เนื้ออ่อนย่างแล้วก็มาตำให้ละเอียดนะคะใส่พริก
จ้ะ คลุกพริกใส่เกลือ
เกลือ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เหยาะผงชูรสนิดหน่อย
แล้วก็ผงนัว ผงอร่อย ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย
ทำแต่ให้เขากินนี่ม่วงหาวได้ปะนะ
ได้ ไอมะม่วงจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำมะม่วงหาวมะนาวโหนะ แล้วก็กินกับพริกเกลือนะคะ อันนี้ก็สามารถกินได้เนาะ
เนี่ยผงนัวมาลูก เห็นไหมนะตักเลย ใส่ผงนัวนิดหน่อย
ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่มากอร่อยมาก ผงนัว คลุกจนเข้ากัน ชิมรส
เดี๋ยวชิมรสกันนะ แซ่บเวอร์มาก
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์วัง ยายบอกแซ่บเวอร์วังอลังการ
ยังไม่หวานเติมน้ำตาลนิดหน่อย
ยังไม่กลมกล่อมขอเติมน้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะ
เติมน้ำตาลหน่อย
คลิปเรียวๆของเรา เสียงหมา เสียงน้ำ เสียง <laughs> ทุกอย่าง ชนบทบ้านนอก อำเภอโนนไทย บรรยากาศเช้าๆ กับการทำมะขามคลุก
ชิมนิดหน่อยก็เด้อ
ชิมรสอีกหนึ่งครั้ง
อร่อยมาก
ยายรสชาติเป็นไงจ๊ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะยาย confirm อร่อยมากจ้ะ
เติมปลาฉลาดอีกหน่อย
เติมปลาผงอีกหน่อยหนึ่งเพื่อความสะใจความนัว
ความนัว
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เยอะๆอร่อยทุกอย่าง
พริกทำขายก็ทำทั้งเม็ดตรงนี้นะ
แม่บอกว่าที่ ทำขายกันก็คือทำ
ไม่แกะเม็ด
มีเม็ดด้วยไม่ได้แกะเม็ดแต่ว่าอันนี้แม่แกะเม็ดมาแล้วเรียบร้อย
ย้ายเพื่อให้มันเข้าพริก
ใช่อันนี้คือถ้าแกะเม็ดแล้วก็คือ เวลาคลุกแล้วพริกเกลือส่วนผสมต่างๆ ที่เราทำไว้ก็จะคลุกเคล้ากันได้ดี ยิ่งขึ้น
อร่อยมากกินได้ทนทานนานเป็นปีก็กินได้
อร่อยมากเก็บไว้นานเก็บไว้ได้กินแบบนานๆมะขามที่เราใช้ก็จะอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆทำให้คลุกอร่อยมาก สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะลงพริก ที่เราผสมไว้นะ โรยเลย
โรยลงไปเลย
โรยให้ทั่วๆ ชอบพริกเยอะใส่เยอะชอบพริกน้อยใส่น้อยจ้ะ
คนให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน ภาษากลางบอกคลุกเคล้าภาษาเราว่าคนให้เข้ากัน ใช้ได้ทั้งสองแบบ
ชาวโคราช
ใครชอบแบบไหนเลือกใช้ได้ตามใจ จะภาษาถิ่นภาษาถิ่นหรือภาษากลาง ได้หมดถ้าสดชื่น
เอาคลุกเข้า ชอบพริกมากใส่มากชอบพริกน้อยใส่น้อย
ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย
ชิมก่อนเด้อ ไม่ว่ามันหวานเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
ชิมรสอร่อย
ชิมรสอร่อย ตอนนี้จะเก็บใส่ ถูใส่กระปุกนะจ๊ะ เก็บไปกินได้เป็นปีจ้ะ
จ้ะ
อร่อยมาก
เราใช้มือคลุกจะถนัดกว่าเพราะเครื่องก็จะเข้ารสเข้า
ไม่ใส่อะไรเลยกู
แล้วแต่ใครถนัดนะจ๊ะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลส่วนเราเราชอบแบบนี้
โคลกแล้วชิม อร่อยมากจ้า
อร่อยมากจ้ะ
จากสวนแม่ทองใบ
จากสวนแม่ทองใบ
สั่งจองได้นะจ๊ะ
สั่งจองได้นะจ๊ะมีขายหรือเปล่าจ๊ะ
มีขายจ้ะ
มีขายนะ
จ้า ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
อร่อยมากอ้วนอ่ะ อ้วนชิม ขั้นตอนต่อไปใส่โขกไว้ ใส่พวกนี้ใส่ลูก
แม่บ่น กระปุกมันน้อยไป กระปุกมันเล็กไปนะจ๊ะ
ปลูก ลึกไป
ใส่ได้หน่อยนึง เราอัดแน่นไปเลย ทำเองกินเอง นักเลงพอ
1 โลได้2 กระปุก
อันนี้มะขาม1 กิโล ก็จะได้1 กระปุก
2
2 กระปุกใหญ่ๆ แม่ก็กลัวไม่อิ่มก็อัดแน่นนิดนึง
พอแล้วลูกเต็มแล้ว เต็มแล้วปิดฝา
แม่โชว์เพื่อนๆก่อน
ใส่พวกแล้วแบบนี้สวยน่ากินมากจ้า
จบคลิปมะขามคลุก
จบ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Khanitta World และไปกดติดตามสวนมะขามเทศแม่ทองใบที่ Facebook ใบวันสันเทีย หรือเรามีเพจนะคะ เพจสวนมะขามเทศแม่ทองใบให้ทุกคนไปกดติดตามกันได้ค่ะแม่ลาเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้
ลาสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีจ้า
กาสหน้าเจอกันใหม่จ้า
จ้า